ฮัลโหลสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ว่าประทับใจว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่ามาเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันได้ค่ะวันนี้ต้องใส่เสื้อเรือ ทุกคนแค่แค่ใส่เสื้อเรือกันหมดแล้วใช่ไหมแต่ว่าประทับใจของเราซึ่งจะบอกว่ามีบรรยากาศของเราสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบอกว่าวันนี้ต้องออกกำลังกายคือว่าออกกำลังกายในสวนหย่อมประมาณนี้ใช่ไหม นะคะนอกจากนี้จะซึ่งจะบอกว่าจะบอกอะไรให้คือเกี่ยวกับเรื่องวันพ่อแห่งชาติปีนี้นะคะ แต่ว่าบริการดูรูปภาพที่ในดวงใจของเรา มีกิจการโรงเรียนและกิจการมหาลัยอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นจริงก็นะคะแต่ว่าแน่นอนก็คือได้ประทับใจอะไรไปดูกันดีกว่าค่ะ
จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง ทุกห่วงคำนึงพ่อคือพระเอกในใจ ภาพพ่องดงามตั้งแต่ลูกจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน ที่รักลูกได้เหมือนพ่อ เหนื่อยไม่เคยท้อ ขอให้ครอบครัวอุ่น เป็นหลังคาบุญคุ้มใจปลอดภัยเพียงพอ รักมากทุกวันถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกคนนี้หนอ บูชาพ่อทุกเส้นทาง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เทิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พอสอพ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เทิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเขาบอกว่าประทับใจแต่ว่าภาพของ เรื่องนะคะเป็นนโยบายที่ดีมากค่ะ นะคะเป็น ผู้เกี่ยวกับการเมืองก็ทำรสชาติ นะคะก็ประทับใจกับ ที่สุดก็คือน้องนักเรียนนะคะ ไปเรียนไม่ใช่ไปเรียนก็ใส่เสื้อเหมือนกันเลยแต่ว่า แต่งอะไรนะคะก็ สวัสดีนะคะตอนนี้เราก็สวัสดีค่ะก็ นะคะ นะคะ ที่จังหวัดเรียนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ประทับใจว่าวันนี้วันพ่อนะคะวันที่ห้าธันวาคมนะคะเป็นยังไงไปเที่ยวที่ไร ไปห้างไปไหน ไปเที่ยว ว่าแต่ว่าเราไม่ไปเที่ยว คือแล้วก็คือจะทำงาน แน่นอนเลย ค่ะบ๊ายบาย